สบายดี สบายดีเด้อ สบายดีตอนเช้าๆ เนาะ สาวปูก็บ่ได้ลงคลิปโดนเลยเนาะ สาวปูต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ เปิดคลิปมากะมืดอึมครึมอยู่เนาะ นอนเฮือนเมื่อคืนนี้ฮะ หมาเข้ามาน้ำแล้วเนาะ นอนเฮือนเพราะว่าพ่อสาวปูเพิ่นบ่สบายเนาะ มาแต่หาหมอ ออกนาบ่ได้หั้นนะ หากแบบว่าเพิ่นเมื่อยแฮงนะทุกคนเอ้ย ก็เลยแบบนอนเฮือนเนาะ บัดนี้ออกมานา นึ่งข้าวอยู่นาพี้แหละเนาะ มื้อนี้ก็สิมีการยอเถียง ย้านบ่ทันเนาะทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 โมงกว่าเนาะ 3 โมงครึ่งออกมา แม่สาวปูก็แวะไปเอาฟืนไฟนั่น เถียงข้างๆ นั่นแหละเนาะ เถียงทางเมือนั่นแหละ เพิ่นมาแต่เยื้องเพิ่นก็ดังไฟไว้เนาะ ออกมาเฮ็ดกินเนาะทุกคนเอ้ย ย้านบ่ท่วงบ่ทันแขกมาเนาะ ขออภัยในความมืดเด้อ โอ้ ควันไฟก็ได้ บ่แม่นควันเอฟเฟกต์เด้ ฮอดไฮ่ฮอดนาแล้ว ฮอดเถียงแล้วเนาะ ตอนนี้แบบมืดแฮงเนาะ มืดหลายทุกคนเอ้ย แนมไปไสก็บ่เห็นเนาะ ฮอดเถียงแล้วเฮ็ดหยัง ดังไฟเนาะทุกคน
ไฟแล้วบ่มีกับไฟ อยู่ไสกับไฟ
อยู่ในหั้นเด้กับไฟ
ลูกนั่นนี่
แม่น อุตส่าห์เอาไฟมาแต่เพราะว่าเผื่อไว้ย้านบ่เห็นกับไฟเนาะทุกคน ลุก ดังเลย เป็นคนดังแล้วยายมื้อนี้
นี่ ปะ
ปะไว้นี่แหละ คันนึ่งข้าวอยู่บ้านคือสิอันนั้นเนาะ คือสิมีคนซ่อยอยู่เนาะแม่ อันนี้ออกมานึ่งอยู่นา บ่มีไผติ ผู้แล้วบัดยอข้าว ผู้แล้วจั่งสิมีคน ถ้าลุ้นเนาะ ผู้ใดสิมาคั่วเป็ดคั่วไก่ซ่อย บางเทื่ออาจสิได้คั่วเองเนาะทุกคนเอ้ย สวยๆ ผู้ใดเข้ามาเนาะ นี่คือข้าวหม้าที่หม้าไว้ เกียมสิอันนึ่งไว้ให้แขกเนาะ หาคนมายอเถียงซ่อยนั่นแหละ เต็มกระถังเนาะ สำงานผูกแขนน้อยงานหนึ่ง เลย เต็มหวดเนาะ นี่ เต็มหวดเลยบาดนี้ ปิดไว้เนาะ
จ่อยเนาะ เป็ดเขียวตัวนี้
จ่อยบ่ พี่ต้องคอย อ้วน เงียบเด้อ ลูกกับแม่สองคนพี่น้อง ออกมานาสองคนก็บ่ได้จักย้านเนาะ จักก็ย้านอยู่ติ บ่ย้าน บ่ย้านพี่น้อง แม่สปูเพิ่นบ่ย้านเนาะ
เมื่อคืนนี้เพิ่นย้านเนาะ
มาผู้เดียว สปูเมือก่อน เพิ่นเมือผู้เดียววานนี้ คิดว่าสิเมือนำสร้าง
เมื่อแต่ถ้าเผื่อเขาสิเฮ็ดแล้ว เขาปดเผานำลาว
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
เป็ดเฒ่าแล้ว
เป็ดเฒ่า แต่หึงเลยเนาะ ไก่ตอกก็ตอกออกตอกออกผู้เดียว ตัวเดียว เป็ดไก่ก็เริ่มตื่นแล้วเนาะ วุ่นวาย
จะหน่อยถ้าเบิ่งเป็ดกับไก่ แม่บอกแช่มบ่สิมา แม่บอกแช่ม
จนแจ้งกองป่องก็ยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย สองคนแม่ลูกคั่วเป็ดเนาะ หดข้าวสุกเบิดแล้วบ่ ยังหดข้าวก็ยังบ่ทันสุกเบิดเนาะ สุกจักหวดได้ยาย 3-4 หวดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เป็ดผู้สองเป็ดแม่หนึ่งเนาะ
ว่าเจ้าไปช่วยทามัน
เหรอ ซอยนะสิเลิกพี่นาง ซอยท่าวะ
ต้องออกอยู่ไก่ก็ได้
อะไรไม่ใช่ เบิ่งไก่งวงในบ้านน้อยได้ว่ามันไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
อ่ะมันสิเคยมีไก่งวงผมไม่เคยเห็นนะโถ
พวกนี้อีกนะอ่ะ เลี้ยงง่ายในไก่งวงกะเจ้า สิ่งมันหลาย
ไก่งวงในบ้านน้อยดิ ว่าลงรถว่ามันเห็น
ตอนนี้ เจรัดก็มาซอยนะพี่น้อง
สบายดี
<laughs> เป็นหยังคือบ่ทันคือบ่เห็นถ่ายคลิปส่วน
ถ่ายบ่ได้เนาะความจำเต็ม
ความจำเต็มพี่น้อง
โทรศัพท์บ่เป็นใจ ที่ลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย
ลาเป็ดเนาะ
ย้อนเที่ยงนางปูนาน่ะนะ
ด่วนๆมาแต่3 โมงก็ยังบ่ทันอยู่
ตอนเป็นยัง
คือต้มเป็ดเนาะทุกคนเลย เวียกแล้วแล้วแต่เป็ดยังบ่ทันสุกเนาะ ย่อเที่ยงแล้วเลย อดใจรอเด้อเนาะ กำลังปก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  เปิดบ่ เปิดเปิด
ใช่ข้าวเจ้าทันได้เปื่อยแล้วเอ้ยเพียงนี้เนี่ยก็ลูกละ
ฮะ เปื่อยเลยปะจ๊ะเอาข้าวสารใส่เลย เจเสิร์ฟลาบเนาะ เหือแตกเหือแตน
แล้วเด้อพี่น้องบ่ได้ถ่ายตอนลาบเนาะ
<laughs>
ตัวนี้ข้าวแน่นะ
พาวเลยเนาะงานด่วนด่วนด่วน
เปิดบ่พี่นะ
ติบข้าวนี่เต็มแอดเนาะ อีหยังก็อ่ะ
ไม่หัวจะดอก คิดเองนะ